Jomyut novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้า การกลับสู่นิกาย หลังจากไปถึงระดับเทพเจ้าสูงสุดแล้วหยางฉีก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้าให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้จากนั้นก็อยู่ที่นั่นจนค่ำประสบการณ์ทำให้เขารู้แจ้งมากมายและแม้ว่าเขาจะไม่สามารถทะลุผ่านความว่างเปล่าที่นี่ได้แต่อย่างน้อยเขาก็มีความเร็วที่เหลือเชื่อ เขาใช้เวลาเพียงก้านธูปก็บินออกจากภูเขาทึบและกลับไปที่เหมืองได้ก่อนหน้านี้การเดินทางนั้นจะใช้เวลาหลายชั่วยามณตอนนี้ความเร็วที่กึ่งเทพทำได้นั้นเหมือนหอยทากสำหรับเขา ในความเป็นจริงเมื่อเทียบกับเขาแล้วเทพกึ่งเทพสามารถทำอะไรได้มากกว่าการเหินเวหาส่วนหนึ่งเป็นเพราะความจริงที่ว่าพวกเขาไม่สามารถตอบสนองความต้องการพลังเทพได้และเนื่องจากการบินและการรับมือกับลมนั้นเป็นเรื่องยากโดยพื้นฐาน แม้แต่เทพชั้นผู้น้อยธรรมดาก็ไม่สามารถบินได้เร็วเป็นพิเศษอย่างดีที่สุดพวกมันอาจกลายเป็นลำแสงที่พุ่งออกไปในระยะไกลสำหรับหยางชีเขาสามารถกลายเป็นริ้วสีดำที่เคลื่อนไหวโดยไม่มีเสียงและไม่สามารถติดตามได้ด้วยตาเปล่า หลังจากกลับมาที่เหมืองหนึ่งเขาก็ควบคุมทักษะพลังปราณของเขาและใช้ผนึกเทพปีศาจเพื่อรักษาระดับของเจตจำนงของเขาที่ซ่อนอยู่สำหรับสายตาที่สอดรู้สอดเห็นเขาจะดูเหมือนเป็นปรมาจารย์ที่น่าสะพรึงกลัวและจะไม่เปิดเผยเงื่อนงำใดๆเกี่ยวกับความจริง จางหยูฟางเชอรี่มานี่ ทันใดนั้นจางหยูฟางและเชอรี่รีบออกมาและคุกเข่าลงพวกเขาเข้าร่วมกับคนอื่นๆในบรรดาผู้ติดตามที่ภักดีที่สุดของหยางฉีจากเหมือง พี่ชาย จางหยูฟางพูด เจ้ากลับมาแล้ว มีอะไรที่น่าสังเกตเกิดขึ้นในการพบกับชนเผ่าอสูรของเจ้าหรือไม่ ไม่เชิงอันที่จริงสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปด้วยดีนัก หยางฉีมองไปรอบๆไปที่สาวกหลายคนแม้ว่าพวกเขาจะเป็นกึ่งเทพที่อ่อนแอแต่พวกเขาทั้งหมดก็ภักดีในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาพวกเขาทำงานได้ดีในการบริหารสมาคมจอมปราชญ์และเมื่อพิจารณาถึงผลกำไรที่พวกเขาได้รับเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเขาที่จะให้รางวัลแก่พวกเขา เขาตวัดนิ้วส่งกลุ่มอำนาจเทพที่ตกผลึกขนาดเท่าเมล็ดถั่วเข้าไปในพวกมันทั้งหมดพวกเจ้าทุกคนทำงานให้กับสมาคมจอมปราชญ์และข้ามักจะให้รางวัลแก่คนของข้าสำหรับการรับใช้ของพวกเขา นี่คือพลังแห่งเทพเจ้าที่ตกผลึกซึ่งจะช่วยชำระร่างกายและจิตวิญญาณของเจ้าให้บริสุทธิ์ทำให้เจ้ามีความหวังมากขึ้นในการบรรลุความก้าวหน้า ในอนาคตข้าต้องการขยายการดำเนินงานของสมาคมจอมปราชญ์มุ่งเน้นไปที่การแลกเปลี่ยนศิลาเทพและใช้ถุงศิลาเทพจักรพรรดินี้เป็นเงินทุนเริ่มต้นของเจ้า ครับท่าน จางจูฟางรับถุงแต่เมื่อศิลาเทพจักรพรรดิเหล่านี้ออกสู่ตลาดมันจะทำให้เกิดความปั่นป่วนอย่างมากองค์กรที่มีอำนาจจำนวนมากจะตรวจสอบเมืองของเราใหม่และข้าเกรงว่าเราไม่แข็งแกร่งพอที่จะป้องกันเหล่าทวยเทพได้ ไม่ต้องกังวลความตั้งใจคือให้เจ้าใช้ศิลาเทพเหล่านั้นเพื่อเสริมพลังให้กับการร่ายมนต์ของเจ้า ข้ามีแผนเพิ่มเติมสำหรับสมาคมเข้าใจแล้วใช่ไหม ขอรับ ดีเจ้าอยู่ที่นี่และฝึกฝนการบ่มเพาะของเจ้าข้าจะปลีกวิเวกอยู่ในถ้ำของคฤหาสน์ ทันใดนั้นเขาก็เข้าไปในถ้ำคฤหาสน์ของเมืองหนึ่งปัจจุบันถูกครอบครองโดยศิษย์ใหม่ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้า แต่ทันทีที่เขาเห็นหยางฉีเข้ามาใกล้เขาก็ปล่อยเขาเข้าไปด้วยความเคารพ เมื่อเข้ามาหยางฉีนั่งลงและเริ่มการฝึกฝนเขากังวลว่าหากเขาเข้าสู่อาณาจักรเทพเจ้าของบ้านบวงสรวงเทพการฝึกฝนของเขาจะดึงดูดความสนใจท้ายที่สุดไปหยินไม่ใช่คนโง่และรู้ว่าหยางฉีมีความลับตอนนี้เขาต้องการมุ่งเน้นไปที่การไขปริศนาเพิ่มเติมของสลักเทพ ความพยายามก่อนหน้านี้ของเขามีข้อบกพร่องมากเกินไปและเขาไม่มีทางชดเชยมันได้เลย นอกจากนี้เขาไม่สามารถประทับตราเทพเจ้าสูงสุดลงบนกระดาษบันทึกได้แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนปืนไรเฟิลล่าสัตว์เป็นปืนใหญ่และเมื่อพิจารณาว่าเขามีเทพเจ้าสูงสุดของเจตจำนงการบรรจับกันจึงเป็นไปได้โดยสิ้นเชิงที่เขาสามารถสร้างสลักเทพที่แท้จริงได้ นอกจากนี้เขายังไม่รู้ว่าผนึกเทพเจ้าจะทรงพลังมากขนาดไหนในตอนนี้เมื่อเขาอยู่ในระดับเทพเจ้าสูงสุด ได้เวลาทำสลักเทพแล้ว เขาดึงพลังเทพของเขาออกมาทำให้ผนึกเทพเจ้าสร้างมือสีทองขนาดมหึมามือยื่นออกมาพลังของพระเจ้าปรากฏขึ้นจากนั้นก็เริ่มควบแน่นเป็นรูปร่างของสลักเทพ สลักหนึ่งชิ้นหล่นลงมาบนฝ่ามือของเขา มันดูเหมือนชิ้นส่วนโลหะและดูเหมือนจะไม่สลายไปเมื่อใดก็ได้หยางชีหยิบข้อความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงออกมาเปรียบเทียบและยืนยันว่าพวกมันเหมือนกันรูปแบบของเขายังมีเครื่องหมายปิดผนึกเทพเจ้าสูงสุดอยู่ด้วย นั่นเป็นผลมาจากผนึกเทพเจ้า แม้แต่สลักเทพเพียงชิ้นเดียวก็มีค่ามากจนสามารถใช้ซื้อทุกสิ่งได้และตอนนี้หยางชีสามารถสร้างมันขึ้นมาได้เขาลุกขึ้นยืนและหัวเราะอย่างเต็มที่ระดับของข้าในตอนนี้ไม่ธรรมดาตอนนี้ข้าสามารถสร้างสลักเทพได้แล้วเขาโบกมือเรียกสลักเพิ่มเติม เสียงกริกเสียงลาก ภายในชั่วพริบตาสลักเทพก็โปรยปรายราวกับเกล็ดหิมะรอบๆตัวเขาจนเต็มพื้นที่กล่าวว่าความพยายามนั้นทำให้พลังเทพของเขาหมดไปทำให้เขาว่างเปล่าโดยสิ้นเชิงการสร้างสลักเทพนั้นใช้พลังเทพอย่างมาก ช่างเป็นความพยายามเขาคิดด้วยความช่วยเหลือของผนึกเทพเจ้าเขาดึงพลังแห่งเทพเจ้ารอบตัวเขาอีกครั้งต้องขอบคุณผนึกแม้ว่าเขาจะใช้พลังตัวเองจนหมดเขาก็สามารถฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็วเขาไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าใดแม้ว่าเขาจะมียาช่วยก็ตามเพราะเขารู้ว่ามันอาจใช้เวลาเป็นเดือนหรือนานกว่านั้น ผนึกเทพเจ้าได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประโยชน์อย่างแท้จริงในปัจจุบัน แม้จะได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยผนึกเขาก็ยังต้องใช้เวลากว่าหนึ่งเดือนในการเติมพลังเทพสำรองของเขาให้สมบูรณ์ความสามารถของเขาเพิ่มขึ้นมากแต่นั่นหมายความว่าต้องใช้เวลานานกว่าจะฟื้นตัวจากการระบายออก ที่กล่าวว่าเวลาหนึ่งเดือนที่เขาใช้ไปในการส่งเสริมพลังเทพเจ้าเขาก็ส่งผลให้มันได้รับการขัดเกลามากขึ้น ด้วยเจตจำนงสูงสุดเขามีความสมดุลที่สมบูรณ์แบบหากเขาต้องการที่จะปะทุด้วยพลังเขาก็สามารถทำได้ถ้าเขาต้องการซ่อนพลังของเขาเขาก็สามารถทำได้ส่งพลังเทพของเขาลงสู่พื้นดินเขาเอื้อมมือไปยังภูเขาทั้งห้าสิบหกลูกและเปลี่ยนรูปร่างพวกมันอย่างละเอียดสร้างรูปแบบค่ายกลคาถาที่ซ่อนอยู่มากมายนอกจากนี้เขายังปลูกแร่คุณภาพสูงจำนวนมากในเหมืองเพื่อให้คนงานเหมืองสกัดในภายหลัง ในช่วงเดือนแห่งการบ่มเพาะเขาได้เข้าใจอย่างแท้จริงว่าความเป็นเทพของราชานั้นแตกต่างจากความเป็นเทพสามัญอย่างไรมันต้องการพลังเทพเจ้าจำนวนมหาศาลจนแทบไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งแม้แต่ผนึกเทพเจ้าก็ไม่อาจตามทันได้ ในอัตราที่เขากำลังทำอยู่เขาอาจต้องใช้เวลาถึงหนึ่งร้อยปีก่อนที่ความเป็นเทพแห่งราชาของเขาจะบรรลุถึงความสมบูรณ์อย่างแท้จริง สิ่งที่เขาต้องการตอนนี้คือยาลูกกรเพื่อเพิ่มพลังเทพเจ้าของเขา หนึ่งแสนสลักเทพข้ามีสลักเทพเป็นแสนหลังจากเติมพลังเทพเจ้าของเขาเขารวบรวมสลักเทพและนับพวกมัน เขาส่ายหัวข้อเสียอย่างเดียวคือมันดูดพลังเทพของข้าไปอย่างรุนแรงใช้เวลาทั้งเดือนในการกู้คืนและนั่นจะย้อนวันเวลาที่ความเป็นเทพของราชาของข้าจะสมบูรณ์ข้าจะไม่มีอำนาจเหนือโลกทวยเทพในอัตรานี้ เมื่อถอนหายใจเขาตัดสินใจที่จะไม่สร้างสลักเทพอีกต่อไปการสูญเสียอำนาจเทพนั้นสำคัญเกินไปและความล่าช้าก็รุนแรงเกินไป เรื่องที่เร่งด่วนที่สุดก็คือการเสร็จสิ้นการสถาปนาตนเป็นราชาแห่งเทพ หลังจากเติมพลังแห่งเทพของเขาเข้าไปแล้วมันก็หลั่งไหลเข้ามาในทะเลแห่งพลังปราณของเขาและหลั่งไหลเข้าสู่ความเป็นกึ่งเทพจริงของเขา ซึ่งปัจจุบันมีขนาดเท่ากำปั้นแต่พลังเทพเทลงมาเท่าไหร่ก็ดูเหมือนจะไม่เต็มราวกับว่าเขากำลังเทพลังแห่งเทพเจ้าเขาลงในหลุมที่ไร้ก้นบึ้ง ข้อดีคือเขาสามารถนำพลังเทพกลับมาได้หากจำเป็นต้องใช้มันนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเมื่อสร้างความเป็นเทพจำเป็นต้องฝึกฝนอย่างสันโดษโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการต่อสู้หรือถูกโจมตี การสร้างความเป็นพระเจ้าเป็นกระบวนการที่กินเวลามากแต่เราจะทำในสิ่งที่คุ้มค่าโดยไม่ต้องจ่ายราคาได้อย่างไร โชคดีที่หยางฉีมีผนึกเทพเจ้าและสามารถดึงแก่นแท้ของโลกแห่งเทพเจ้ามาเปลี่ยนเป็นพลังแห่งเทพเจ้าได้เขายังมียาลูกกรเพื่อช่วยท้ายที่สุดแล้วมันต้องใช้ทรัพยากรมากมายสำหรับกึ่งเทพเพื่อที่จะกลายเป็นพระเจ้าที่แท้จริงซึ่งกลุ่มเล็กๆจำนวนมากไม่สามารถแม้แต่จะจ่ายความพยายามเพียงครั้งเดียวได้ ข้าต้องการสลักเทพเพื่อช่วยเหลือกองทุนสมาคมเขาคิดการทำให้สมาคมจอมปราชญ์มีขนาดใหญ่ขึ้นจะเป็นประโยชน์มากสำหรับตอนนี้ข้าสามารถใช้มันเพื่อซื้อยาที่เสริมพลังเทพได้สำหรับการทำมากกว่านี้ข้าจะระงับความคิดนั้นไว้ก่อน จางอยู่ฟางรับสลักเทพเหล่านี้ไปมันมีมากพอใช้พวกมันเพื่อความเติบโตสมาคมหากเจ้ามีเรื่องสำคัญใดๆอย่าลังเลที่จะแจ้งให้ข้าทราบ ครับท่านจางอยู่ฟางกล่าวแม้ว่าเขาจะตกใจแต่เขาทำงานให้กับหยางฉีมานานพอที่จะไม่ตกตะลึงและเขาก็ไม่ได้ถามอะไรบ่อยครั้งการรู้ความลับมากเกินไปเกี่ยวกับผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจอาจเป็นอันตรายได้ เจ้าทำได้ดีในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาจางอยู่ฟางอย่างไรก็ตามเจ้ายังไม่ใช่พระเจ้าตอนนี้ข้าจะช่วยเจ้าด้วยเวทมนต์ลับที่จะทำให้เจ้ามีหลักฐานที่มั่นคงสำหรับการขึ้นสู่สวรรค์หากสิ่งต่างๆเป็นไปตามที่คาดไว้เจ้าควรสร้างความก้าวหน้าภายในหนึ่งปีเมื่อถึงจุดนั้นด้วยพระเจ้าที่ดูแลสมาคมจอมปราชญ์ข้าจะสบายใจขึ้นมาก บูม หยางฉีวางมือลงบนหัวของจางหยูฟางและส่งพลังแห่งพระเจ้าเข้าสู่ตัวเขาทำให้ดอกไม้สีทองบานรอบตัวเขา ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบ การกลับสู่นิกายสอง หยางฉีคอยช่วยเหลือจางหยูฟางอย่างแท้จริงเนื่องจากเขาต้องการให้เขากลายเป็นเทพชั้นผู้น้อยให้เร็วที่สุดเพื่อช่วยบริหารสมาคมจอมปราชญ์ ในแง่ของเงินทุนการสร้างสลักเทพไม่ใช่ตัวเลือกที่ใช้การได้ในตอนนี้แม้แต่การใช้พลังเทพเพื่อสร้างศิลาเทพก็ไม่เป็นผลเขาต้องการพลังแห่งเทพทุกส่วนเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อบรรลุความเป็นเทพแห่งราชา ด้วยตัวเลือกทั้งสองนี้ดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะร่ำรวยอย่างแท้จริงอย่างดีที่สุดเขาสามารถผ่านไปอย่างร่ำรวยได้ในชั่วพริบตา สำหรับตอนนี้เขาต้องพึ่งพาสมาคมจอมปราชญ์ตัวน้อยของเขาและมันจะง่ายกว่ามากสำหรับจางหยูฟางในการดำเนินธุรกิจในฐานะพระเจ้าท้ายที่สุดในฐานะกึ่งเทพเขาเป็นเหมือนผู้รับใช้หรือทาสของเทพเจ้าอื่นๆและจะต้องยอมจำนนต่อเทพเจ้าเหล่านั้นเสมอ ตราบเท่าที่เขาเป็นเทพเจ้าเทพเจ้าอื่นๆไม่ว่าจะเป็นผู้น้อยหรือสามัญอย่างน้อยก็ต้องปฏิบัติต่อเขาด้วยความเคารพเล็กน้อย ด้วยเจตจำนงสูงสุดของเขาหยางฉีได้ช่วยจางหยูฟางสร้างร่างกึ่งเทพของเขาทำให้เกิดดอกไม้สีทองก่อตัวรอบตัวเขาส่งแสงสีทองที่ไหลลงสู่ทะเลพลังปราณของเขา ในที่สุดดอกไม้สีทองก็ฝังแน่นในตัวเขา จางหยูฟางลุกขึ้นยืนพร้อมกับพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทำงานหนักในการเพาะปลูกของเจ้าหยางฉีกล่าวเข้าใจแล้วใช่ไหมข้าจะให้ทักษะพลังปราณระดับเทพแก่เจ้าที่เรียกว่าผนึกพระโพธิ์แห่งความว่างเปล่าที่ยิ่งใหญ่ซึ่งเหมาะกับรูปร่างของเจ้า บอกตามตรงว่าก่อนที่เจ้าจะเป็นเทพเจ้าไม่มีทักษะพลังปราณอื่นใดที่เหมาะกับเจ้ามากกว่าหยางฉีมีศาสตร์แห่งพลังปราณระดับเทพอยู่มากมายจนเกินจริงหากจะอ้างว่าพวกมันกว้างใหญ่พอๆกับทะเลเปิดดังนั้นเขาจึงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับจางหยูฟางการทำอย่างอื่นจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ต่อต้าน หลังจากทำสิ่งเหล่านั้นสำเร็จแล้วเขาก็มุ่งหน้ากลับไปที่ประตูเคลื่อนย้ายส่งตัวที่นำไปสู่อาณาจักรเทพเจ้าแห่งบ้านบวงสรวงเทพ ในระดับที่สองของหอคัมภีร์สิ่งต่างๆเป็นไปอย่างผ่อนคลายเช่นเคยโดยไปหยินใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านและดื่มเมื่อเห็นหยางฉีกลับมาและไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติเกี่ยวกับตัวเขาเขาก็พูดว่าเจ้าหายไปพักใหญ่แล้วเมื่อพิจารณาว่าเจ้าดูร่าเริงแค่ไหนข้าเดาว่าการเดินทางของเจ้าคุ้มค่าเจ้าได้รับสมบัติวิเศษหรืออะไรดีๆหรือเปล่า ที่จริงไม่ข้าออกไปที่เหมืองและพบกับเทพปีศาจข้ามีธุระเล็กน้อยกับพวกเขาแค่นั้นข้าจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้มากนักหากไม่มีรายได้ที่มั่นคง ไปหยินหัวเราะเบาๆเจ้ามีแผนใหญ่ใช่ไหมหรือต้องการสร้างฉากใหญ่ในที่สุด อ้อยังไงก็ตามมีหนังสือใหม่เข้ามาสำนักบวชพระเจ้าของเราได้ต่อสู้กับนิกายพุทธเมคาบินและเราลงเอยด้วยการกวาดล้างพวกเขามีสลักมากมายเข้ามารวมถึงงานเขียนบางชิ้นจากพระภิกษุผู้ทรงคุณธรรมอธิบายถึงวิธีการปรับปรุงร่างกายให้เป็นร่างใหญ่ที่จะบรรจบกันก่อนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ลองดูสิ ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนในโลกแห่งเทพเจ้าปรารถนาที่จะไปถึงระดับสูงสุดก่อนที่จะกลายเป็นเทพเจ้าซึ่งรวมถึงปีศาจพระพุทธเจ้าเทพเจ้าอัจฉริยะนรกประหลาดและแม้แต่สัตว์ป่าปรมาจารย์จากทุกสาขาอาชีพจะทำการค้นคว้าเรื่องนี้และแม้ว่าจะยังไม่มีใครทำสำเร็จแต่ก็ไม่ได้ทำให้ผู้คนหยุดความพยายาม อย่างนั้นเหรอหยางฉีกล่าวพลางมองไปที่ชั้นหนังสือไปหยินที่วางอยู่ด้านบนมีพระสูตรมากมายที่จารึกบนต้นฉบับใบตาลเขาเห็นว่าชื่อเรื่องคือความลึกซึ้งของสารีราและความเป็นพระเจ้าไม่มีข้อมูลการฝึกฝนใดๆแต่มีคำอธิบายโดยละเอียดและเป็นระบบเกี่ยวกับความเหมือนและความแตกต่างที่สำนักพุทธศาสนาระบุระหว่างสรีรากับความเป็นเทพ ที่น่าสังเกตยิ่งกว่านั้นมันมีทฤษฎีเกี่ยวกับวิธีเสริมสร้างความเป็นเทพเจ้าไปสู่จุดของการเป็นราชาแห่งเทพเจ้า นั่นเป็นเพียงเรื่องแต่ง หยางฉีกล่าว มันจะง่ายขนาดนั้นได้อย่างไร เขาวางหนังสือกลับบนหิ้งแล้วเลือกอีกเล่มเรื่องนี้มีชื่อว่าวิทยานิพนธ์เรื่องปัญญาและความว่างเปล่ามันกล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างสติปัญญาและความว่างเปล่าและกล่าวถึงแง่มุมที่สำคัญของการพัฒนาจิตใจและเจตจำนงแม้ว่ามันจะเป็นไปในเชิงทฤษฎีเป็นหลักก็ตาม หลังจากพลิกดูหยางฉีก็หยิบหนังสืออีกเล่มหนึ่งเล่มนี้มีชื่อว่าพลังจิตและรูปธรรมกล่าวถึงวิธีการใช้พลังจิตสร้างเทวรูปธรรมะและวิธีดูดซับพลังปราณจากสวรรค์และโลกเพื่อเพิ่มพลังโจมตีมันไม่ใช่สิ่งที่ช่วยในการฝึกฝนแต่มันมีข้อมูลที่ดีเกี่ยวกับจิตใจและพลังปราณที่สำคัญ หนังสือทุกเล่มเขียนโดยเทพเจ้าและแม้ว่าหนังสือเหล่านั้นอาจเคยเป็นประโยชน์กับหยางฉีในอดีตแต่ตอนนี้เขาอยู่ในระดับสูงสุดแล้วเขาเข้าใจเรื่องดังกล่าวมากขึ้นด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่สามารถได้รับความรู้แจ้งใดๆจากหนังสือเหล่านี้ เวลาผ่านไปหยางฉีใช้เวลาส่วนใหญ่ของเขาในการรวบรวมพลังเทพและส่งพลังนั้นไปสู่ความเป็นกึ่งเทพจริงของเขาโดยมีเป้าหมายเพื่อบรรลุความเป็นเทพแห่งราชาของเขานอกเหนือจากนั้นเขาเพิ่งหาหนังสืออ่าน ตอนนี้เขาสามารถอ่านได้เร็วขึ้นมากในขณะที่ไปหยินจำเป็นต้องดูหนังสือทีละเล่มหยางฉีสามารถสแกนชั้นวางทั้งหมดด้วยจิตใจของเขาและอ่านหนังสือหลายพันเล่มในเวลาเดียวกัน ความรู้หลั่งไหลเข้าสู่ห้วงสำนึกของเขาซึ่งจากนั้นเขาก็กลั่นกรองเพื่อค้นหาเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่สามารถช่วยเขาได้ในหุบเขาปรมาจารย์อสูรเขาเอาชนะตัวเองได้ดังนั้นจึงไม่ต้องกลัวปีศาจที่มีความรู้น้อยกว่าเมื่อก่อน วันเวลาผ่านไปและแม้ว่าเขายังคงฝึกฝนการฝึกฝนต่อไปแต่ความเป็นกึ่งเทพราชาของเขากลับไม่มีความคืบหน้าที่สำคัญใดๆความเป็นกึ่งเทพของเขานั้นเหมือนกับนักกินมืออาชีพที่มีกระเพาะที่ไร้ก้นบึ้งในอัตราปัจจุบันดูเหมือนว่ากระบวนการนี้จะใช้เวลา แปดสิบ หรือร้อยปีเขาอาจจะไม่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในเวลาเพียงปีหรือสองปี ที่กล่าวว่าเขาไม่ได้รีบร้อนเป็นเวลาครึ่งปีเขาอ่านหนังสือและฝึกฝนการบ่มเพาะของเขาเขาอ่านหนังสือส่วนใหญ่ในหอคัมภีร์ที่มีให้เขาแล้วและความรู้ในหนังสือเหล่านั้นเป็นของเขาเอง เขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการสร้างความเป็นเทพและในขณะที่เขาทำงานเกี่ยวกับความเป็นเทพของราชาความรู้ทั้งหมดนั้นทำหน้าที่เป็นจุดอ้างอิงที่ดีเยี่ยม นอกจากนี้เขายังรู้มากขึ้นเกี่ยวกับประเพณีท้องถิ่นของโลกทวยเทพภูมิศาสตร์และธุรกิจที่ดำเนินกิจการที่นั่นไม่มีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นและชีวิตก็เป็นไปอย่างสบายๆทั้งหยกน้ำแข็งคนเลี้ยงแกะผู้สังหารพ่อของเขาหรือใครก็ตามที่เขารู้จักไม่เคยมาเยี่ยมชมหอคัมภีร์เขาไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นอย่างไรก็ตามหลังจากมีคนถามไปทั่วเขาก็ได้รู้ว่าหยกน้ำแข็งกำลังทำงานอย่างสันโดษเพื่อฝึกฝนการบ่มเพาะของเธอนอกจากนี้เธอมีความสำคัญมากเสียจนสาวกอย่างเป็นทางการทั่วไปไม่มีคุณสมบัติที่จะได้พบเธอ นั่นคือสิ่งที่มักเกิดขึ้นกับสาวกที่ถูกคนสำคัญพาตัวไป ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาในที่สุดสมาคมจอมปราชญ์ก็เริ่มเติบโตขึ้นจางอยู่ฟางลงเอยด้วยการขึ้นสู่สวรรค์เร็วกว่าที่หยางฉีคาดไว้ตอนนี้เขาเป็นเทพชั้นผู้น้อยและพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อผลประโยชน์ของธุรกิจ เช้าวันหนึ่งหยางฉีปล่อยเสียงยาวและดังออกมาภายในตัวเขาพลังเทพไหลลงสู่ทะเลพลังปราณและความเป็นกึ่งเทพที่นั่นอย่างต่อเนื่อง เมื่อสัมผัสได้ถึงสิ่งที่ดูเหมือนความหิวโหยจากความเป็นพระเจ้าเขาจึงส่ายหัวบางทีข้าควรจะไปทำภารกิจบางอย่างให้กับนิกายด้วยแต้มบุญเพื่อซื้อยาเทพที่ข้าต้องการบางทีข้าอาจสร้างความเป็นเทพได้เร็วขึ้น อำนาจเทพระดับราชันของเขานั้นยิ่งใหญ่มากจนยาลูกกรเทพสามัญไม่สามารถช่วยเขาได้ในความเป็นจริงพวกเขาจะเพิ่มสิ่งสกปรกเท่านั้นเขาต้องการยาลูกกรเทพที่ปรุงโดยเทพผู้ยิ่งใหญ่ด้วยเจตจำนงสูงสุดเพื่อขับไล่สิ่งเจือปน น่าเสียดายที่ยาลูกกรเทพแบบนั้นมีราคาที่แพงลิบลิ่วซึ่งสาวกสามัญในนิกายบ้านบวงสรวงเทพไม่สามารถซื้อได้แม้ว่าเขาและไปหยินจะได้รับแต้มบุญบ้างจากหน้าที่ของพวกเขาแต่จนถึงวันนี้เขาสะสมได้เพียงร้อยกว่าเล็กน้อยเท่านั้นและนั่นยังไม่ใกล้พอที่จะได้รับยาเทพที่ปรุงโดยเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ยาดังกล่าวจะมีราคาอย่างน้อยหนึ่งหมื่นแต้มบุญเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลเมื่อพิจารณาว่าพวกเขาบริสุทธิ์เพียงใด ยาลูกกรแห่งพระเจ้าถูกจำแนกตามความประสงค์ของเทพเจ้าที่สร้างมันขึ้นมาอย่างน้อยหยางฉีก็ต้องการยาลูกกรระดับเทพแน่นอนพวกเขาถูกแบ่งออกเป็นสามระดับคุณภาพ หลังจากรุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือยาลูกกรเทพที่ไม่มีขอบเขตซึ่งแบ่งออกเป็นสามชั้นในทำนองเดียวกัน คุณภาพสูงสุดคือยาลูกกรเทพจักรพรรดิซึ่งสร้างโดยเทพที่อยู่ครึ่งก้าวสู่ระดับไร้ผลกล่าวอีกในหนึ่งคนอย่างผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ราชาผู้สังหารอมตะราชาแห่งเทพมังกรคชสารปีศาจที่แท้จริงและจอมมารหากยาดังกล่าวปรากฏขึ้นในโลกแห่งเทพเจ้าพวกเขาจะสร้างกระแสเลือดในขณะที่ทุกคนพยายามจับมัน หยางฉีไม่ได้คิดเกี่ยวกับยาลูกกรแบบนั้นด้วยซ้ำ เฮ้ไปหยินเจ้าเคยคิดที่จะทำภารกิจเพื่อนิกายเพื่อรับแต้มบุญหรือไม่ข้ากำลังพิจารณาที่จะลองยาลูกกรเทพที่ปรุงโดยปรมาจารย์ของเทพเจ้าสูงสุด แน่นอนแต่แม้แต่ยาลูกกรเทพคุณภาพต่ำก็ยังมีราคาถึง หนึ่งหมื่น แต้มบุญหรือมากกว่านั้นคนอย่างเราก็คิดไม่ถึงว่าจะได้มาเจ้าพยายามจะทำอะไรเจ้าคิดหาวิธีที่จะไปถึงระดับเทพเจ้าสูงสุดบ้างไหมดวงตาของไปหยินเป็นประกาย ถูกต้องข้ามีความคิดหยางฉีกล่าวและข้าอยากจะทำการทดลองเล็กๆน้อยๆเนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ